สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ครับมีลูกค้าจากเอ่ออำเภอปทุมราชนะครับ
อำเภอปทุมราช
อำเภอปทุมราช เอ่อจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มา ซื้อเครื่องยันมา ที เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ เอ็น แอล นะครับ ครับ ตอนนี้กำลังทำการเติมน้ำมันนะครับ เครื่องยนต์ สิบห้า แรงนะครับ
ใส่กับอีแตน ใส่กับอีแตน
ใส่อีแตนนะครับผม นี่ครับ รุ่นนี้ผลิตที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ อย่างใหญ่ครับ เดี๋ยวดูรอบๆครับ
ไอ้หมอหนึ่งยังอยู่หันตั้งโค้งคือกันแต่ว่าเคียงมันไหนกัน
นะครับ
แต่สิ
เฮ็ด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 โค้งอยู่ใส่
ยันมา ที เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ
สร้างยันบ่
ฮะหมออยู่อยู่ทางกันนี่ว่าทางทางเบือ
สร้างสุริยัน
ครับตาไฟ
สร้างงานนั้นกันล่ะสร้างมาตรุนหน่อยให้พ้นแล้วอยู่
เดี๋ยวอีกสักพักเรามาฟังเสียงกันนะครับผม
สร้างยัน
ครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ ยันมา ที เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็น แอล ติดแล้วครับผม
ไปเลยลูกไปเลย
เปิดไฟแล้วนะพ่อ อ่าครับลูกค้าลูกค้านะครับ ลูกค้าจาก อำเภอปทุมราชนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญ เปิดไฟเปิดเปิดไฟได้ปะ
เด็กไฟ กูละ
เปิดไฟนะได้ปะ
ไปไป
มองสวิตช์นะไฟนะ ออกแล้วโอเค ออกแล้วแล้ว อ่า
ลงลงตามเรียนเลย ลงเร่ง
แห้งแล้วเนี่ย
เออ
โอ้ โอ้ย
แห้งครับ นี่ครับลูกค้านะครับ จากอำเภอปทุมราชครับ ปทุมราชวงศา
แน่นอน
เสียงนิ่มนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ก็ติดต่อได้ที่ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า
แน่นอน
ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า
อัตราเร่งมันยี่สิบตันเลย
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ
บริหารเฮ็ดเนี่ย
สวัสดีครับ
แปล